Honda HR-V ตัวท็อปมาถึงแล้วนะ ใครถามหาอยากได้ตัวนี้นะ เป็นตัว เอช อี วี ครับ วันนี้นะมาถึงแล้วครับ มีคันเดียวรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แถมบอกว่าถูกจากป้ายแดงถือว่าเยอะมากๆลูกค้าครับ ใครได้ไปสุดคุ้มแน่นอนวันนี้ครับแบงค์จะมารีวิวให้ดูว่าคันนี้เป็นไงบ้างครับ มาเจอกันหน่อยสวัสดีครับ นี่ครับผมมาเลยนะ นี่ครับผม Honda HR-V ครับผม โอ้โห นี่ครับลูกค้ามาใหม่วันนี้เลยนะ ลูกค้าอย่างสวยลูกค้ารถบ้านมือเดียวนะคันนี้นะ ทุกอย่างครับมาจากศูนย์เลยลูกค้านอกจากแต่งแม็กมาใหม่นะ ดูกันหน่อยครับด้านหน้านะครับ โอ้โห นี่คือตัวท็อปนะ ตัวไอครับ ตัวนี้ออกป้ายแดงประมาณเกือบล้านสองนะครับลูกค้าย้ำมานี่ครับ กระจังหน้าเป็นตะข่ายนะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมครับตัว H เลยนะ ตัวท็อปนะ ไฟหน้าครับเป็นไฟหน้า โอ้โห Full แอล อี ดี นะคันนี้นะ นี่ครับ อย่างสวยครับ คมมากเฉียบมาก เป็นนี้ตัวตัวสีขาวมุกนะครับ ด้านล่างเป็นโครเมียมครับ ตัดเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า ตัดโครเมียมด้ายแดงตัด ลิ้นแดงนะ ตัดมาให้ด้วยนะ โครเมียมนะครับ นี่ครับลูกค้าอย่างสวยนะตัวนี้นะ โอ้โห นี่ครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะ นี่ครับ อ่ะ มาดูแม็กกันหน่อย คันนี้เป็นแม็กแต่งนะครับผม ไม่ใช่แม็กเดิมนะ นะครับ แม็กแต่งนะขอบนะครับ ขอบเท่าเดิมนะ ขอบ สิบแปด นะครับผมนี่เลย แม็กแต่งขอบ สิบแปด ซุ้มล้อแต่งให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลย คันนี้เป็นกล้องนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวจะมี แอล อี ดี นะครับ มีกล้อง Apple Watch ด้วยนะ กล้องเวลาคนมาเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นนะครับ คันนี้นะ นะครับ หรือเปิดเองก็ได้ เป็นกุญแจ keyless นะครับผม ด้านในดูกันหน่อย โอ้โห ด้านในครับ โอ้โห ยังสวยลูกค้า นี่ครับด้านในครับ ชัดเจนนะ นี่ครับ ระบบแอร์ดีไซน์ใหม่เรียบร้อยยังรู้นะ เป็นเบาะหนังด้ายแดงด้วยคันนี้นะครับ เนี่ยเบาะหนังด้ายแดงลูกค้าครับ เกียร์ออโต้นะ มีนะครับระบบนะครับหลายอย่างเลยคันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ Charging Wireless นะลูกค้าชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้แล้วก็ระบบนะครับ ถนนก็ลื่นนะครับ ระบบลงชันเนินลาดชันได้หมดเลยนะครับอันนี้ออปชั่นครบก็ครบมากนะตัวนี้มีกล้องมองหน้าครับกล้องหน้าติดให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ครับกล้องหน้าติดมาให้เรียบร้อยลูกค้านะครับ ลูกค้า ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สำคัญครับตัวนี้นะ มีซันรูฟครับ ไม่มีซันรูฟแต่มีกระจกนะ <laughs> นี่ครับโอ้โห กระจกเปิดไม่ได้นะพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ กระจกเปิดไม่ได้นะครับ กระจกเปิดยาวเลยลูกค้านี่เป็นตัวที่บอกแล้วว่านะครับ เป็นหลังคาแก้วนะ หลังคาที่แบบว่าไม่มีที่กั้นนะครับ อ่า ใครชอบความโรแมนติกนะครับ จะชอบมากคันสไตล์แบบนี้นะครับผม นี่ครับผม มาดูได้นะ ด้านหน้าดูโครงสร้างกันหน่อยเห็นไหมครับ เดิมๆนะลูกค้าน็อตเดิมๆสีแต้มมาเรียบร้อยนะ ไม่มีขันมาก่อนนะ สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยลูกค้าคันนี้นะ โครงสร้างหลักครับนี่เลย ให้ดูกันหน่อย หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดครับ โครงสร้างหลักเดิมนะ อ่า เป็นอาร์ตครับ นี่ครับ ชัดเจนลูกค้าไม่เนื้อนี่ครับ สภาพเดิมๆนะ เป็นอาร์ตครับ เดิมๆนะครับ ไม่ทำสีมาก่อนนะครับ หลังคาแก้วนะเห็นไหมครับ หลังคาเป็นโทนดำนะ แต่ราคานี้คือข้างนอกอาจจะมองไม่เห็นข้างในนะครับ แต่ข้างในเนี่ยโอ้โห เปิดกว้าง ห้องโดยสารกว้าง แล้วก็พื้นฐานดีมากนะครับสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะครับ อ่าปิดประตูเข้ามานะนี่ครับแผ่นเพจนะ Honda Motor นะครับ Automobile นะนี่ครับ ชัดเจนครบนะครับ ด้านหลังนะครับอาเจมาดูกันหน่อย นี่ด้านหลังนะ จะมีลำโพง tweeter ด้านหลังด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แบบมาสู่โรงงานนะ พับเบาะได้ครับลูกค้า อยากพับเบาะพับเบาะได้นะ เปิดเบาะขึ้นมาพับได้นะครับ ผมนี่เลย อ่า สุดสวยครับลูกค้า นี่เลยครับ ห้องโดยสารกว้าง มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ นี่แอร์หลังก็มีนะครับ โดยสารกว้างขวางมากครับ ใครชอบความโรแมนติกก็จัดเป็นตัวท็อปไปเลยนะ นี่ครับ มีข้างบนก็มีซันมีไม่มีซันรูฟมีกระจกนะครับ ใส่กิ๊บเลยนะครับลูกค้า คันนี้รับรองน้ำมันนะครับ ก็มี เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดห้า นะครับ ได้เลย น้ำมัน safe มากๆ คันนี้น้ำมันได้สูงสุดประมาณ ยี่สิบ บวกบวกลิตรได้นะครับลูกค้าต่อลิตรนะ อ่ายาง Dunlop ครับ แต่งมาเรียบร้อยนะแม็กขอบ สิบแปด ครับ อ่า ชุดแต่งรอบคันนะครับโครเมียมเลย ครบเลยนะครับลูกค้า สวยๆครับนี่เป็น เอช อาร์ วี นะครับ เซ็นเซอร์หลังมีด้วยนะ สองจุดครับ อ่า ไฟท้ายจะออกเป็นลักษณะโคมดำนะครับผม นี่เลยครับ ออกสไตล์คล้ายๆโคมดำนะ ด้านท้ายครับนี่เลย เปิดไฟฟ้าได้นะครับ เปิดปุ๊บนี่ครับลูกค้า ไฟฟ้าเปิดได้นะ นี่ครับ เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะ พับเบาะได้ครับตรงนี้ อ่า ใส่จักรยานยังได้เลยนะลูกค้า สภาพมันเดิมนะ ดูน็อตกันหน่อยนะครับ สภาพมันเดิมสวยๆขนาดนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห รถกริบมากคันนี้นะลูกค้า ปิดได้ครับ นี่ครับ เซ็นเซอร์นะ นี่ครับ เซ็นเซอร์นะครับ เรียบร้อย นี่ตัว อาร์ เอส เลยครับ ด้านท้ายครับ แม็กขอบ สิบแปด ที่ผมบอกเลยครับ แม็กขอบ สิบแปด นะครับ ด้านท้ายหลังก็เปิดได้ปกติครับ นี่เลย สวยๆลูกค้า ห้องสันกว้างมาบอลดังด้ายแดงนะครับ อ่ะ มาดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ไฮไลท์ตัวที่คอนโซลหน้าครับผม นี่เลย มีอะไรบ้าง นี่ครับ โอ้โห พวงมาลัยจัดไปเลยครับ อันแรกพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะ ด้านซ้ายครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงที่ปรับนะครับ หน้าจอนะครับ รับสายบางสายได้ ด้านขวานะครับ มีทั้งแบบระบบกันนะครับ เส้นรอยปะคือกันลื่นก็มีนะครับ อ่า ฟุกกระทุนก็มี แล้วก็เส้นระยะห่างก็มี แล้วก็เส้นไม่ออกนอกลู่นอกทางของระบบของนะจราจรก็มีนะครับ นี่เปิดท้ายนะครับ มีกันลื่นมีหมดเลยลูกค้า มีเซ็นเซอร์หน้านะ เซ็นเซอร์รอบคันก็มีนะครับ ที่ทางหมดเลย อันนี้ดูด้านซ้ายนะ กล้องซ้ายได้หมดครับ เป็น push start ด้วยนะตัวนี้นะ นี่ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ไมล์ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับผม อ่า อยากให้สวยลูกค้าครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะ ปรับเบาะได้นะ ไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้านะ ตัวท็อปสุดแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับผม จะแพงจากตัวรองท็อปประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับ จะแพงจากตัวปกติประมาณแสนหนึ่งนะ อ่า ด้านท้ายก็ด้านข้างก็จะเป็นนี่ครับ ลายนะครับ นี่เลย สวยๆลูกค้านะครับ สภาพน็อตดูมาหน่อย น็อตเดิมนะ เห็นไหมครับ น็อตเดิมสภาพเดิมนะ หลังคาสวยด้วย กิฟด้วยครับ ไม่มีอะไรรั่วนะ เราการันตีศูนย์ให้เลยนะครับ ถึงสูงสุดถึงสามปีนะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผม มาดูต่อเลยครับผมห้องเครื่องนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดจากการตาครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับเนี่ย หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Hybrid นะครับผมนี่เลย อ่ะดูอันดับแรกดูน็อตกันก่อน ฝากระโปรงไม่ถอดนะครับเดิมๆนะลูกค้านะครับเป็นอาร์ตเดิมนะโครงสร้างด้านซ้ายครับนี่ครับไม่มีรอยชนมานะไม่ถอดไม่เก็บสีนะครับผมนี่เลย นะครับผมโอ้โหสวยๆไฟหน้าครับ น็อตเดิมๆนะเห็นไหมครับ ไม่มีรอยคลิปถอดนะ แบตเตอรี่ก้อนเล็กๆครับแต่บรรจุได้เยอะมากเป็นระบบเครื่องไฮบริดตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ครับสวยๆลูกค้าด้านซ้ายครับดูกันหน่อยฝากระโปรงครับด้านซ้ายนะ นี่ครับฝากระโปรงเดิมนะครับไม่ถอดนะสภาพมันดีๆเห็นไหมครับ นี่เลยครับ นี่เลยไม่มีถอดนะสภาพสีเดิมครับ ดิสเบรกเยี่ยมครับตัวนี้บอกว่าเป็นยนต์ หนึ่งจุดห้า น้ำมันประมาณ ยี่สิบ บวกบวกลิตรนะเป็นระบบ เอช อี วี นะครับใช้ระบบปรับปรุงกับไฟฟ้าด้วยนะครับใครได้ไปคุ้มค่าเพราะว่าใครลูกค้าซื้อคนไหนไปก็ถือว่าบอกว่าใช้งานดีแล้วก็สำคัญก็คือลุยน้ำได้ครับลูกค้าไม่มีปัญหาด่วนแน่นอนนะนะครับตัวนี้นะ สวยๆขนาดนี้ครับดูครับกันกันความร้อนนะก็กิฟครับ อ่ามีหมวดมอกนะครับทุกอย่างครบหมดเลย นี่ครับสวยๆลูกค้า เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับถ้าสนใจนะทักมาได้นะออกห้างป้ายแดงอันนี้ราคาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้ครับเรา save จากป้ายแดงไปประมาณถึง สามแสน บาทลูกค้าครับ ย้ำว่า สามแสน บาทเลยนะคันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะลูกค้าและเป็นตัวท็อปด้วยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์ที่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะลูกค้ารถบ้านใช้งานคนเดียวครับใครซื้อคันนี้จัดไปครับแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งอีกหนึ่งปีนะครับผมแล้วก็พิเศษครับ warranty ศูนย์สูงสุดถึงสามปีนะครับระบบไฮบริดตัวนี้นะคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับ Honda เอช อาร์ วี ตัวท็อปคันนี้นะสนใจครับลูกค้าทักเข้ามาเลยแอดที่ แอท ซี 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 เอ หรือติดต่อผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ ห้า สอง หก สาม สี่ ครับสำหรับคันนี้ครับ Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อป อาร์ เอส ครับผมจัดไปครับผมอย่าลืมครับทักมาได้เลยนะสวัสดีครับ